สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมก็ไม่มี อะไรมากนะครับ มันก็ถึงเวลา ที่เราจะมา แลก เครื่องร่อน บอกไว้ก่อนนะครับ เครื่องร่อนเครื่องนี้มีตังเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้นะ กว่าจะได้เหรียญมา ลำบากเหนื่อยมาก แต่ก็สนุกดี โดนดักฮอ เหรียญสุดท้ายโดนดักฮอโอ้ลำบากก็จะได้มาเนี่ย เครื่องร่อน standard สวย ก็สวยอยู่นะ ก็มีตังก็ซื้อไม่ได้ครับ ก็บอกเลยเครื่องร่อนราชา ก็โหดเกินอะโหดเกินนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดละ ก็ดูเอานะครับ เครื่องร่อนแห่งราชา เครื่องร่อนในตำนาน มีตังก็ซื้อไม่ได้ ก็โหดเกินนะครับน้องๆ ก็ ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ กดทีเดียวก็พอนะครับ อย่ากดสองที บ๊ายบาย